หลายคนอาจไม่เคยเห็น เก็บรักษาให้ดี FC ฮะหลังจากนี้เป็นต้นไป หลายคนอาจไม่เคยรู้จักอาจจะคิดว่าเป็นเหรียญอะไรสักอย่างหนึ่งที่ดูแล้วเหมือนไม่มีค่า เหมือนจะไม่มีราคา FC ฮะ เก็บไว้ให้ดีเลยนะฮะอาจจะตกทอดมาจากรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่ของท่านก็ได้นี่คือเหรียญเสี้ยว เป็นเสี้ยวทองแดง FC ฮะเสี้ยวทองแดงทั้งแบบบางแล้วก็แบบหนาเลยตาพระมหามงกุฎด้านหลังพระแสงจักร FC ฮะเหรียญตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 เลยนะเอาง่ายๆเลยแบบเนี้ยใครที่มีฮะนะก็มีทั้งแบบบางแล้วก็แบบหนาผลิตออกมา2ปี5ปีพ.ศ. 2409 4 4 400 408 FC ฮะนะแบบหนาแล้วก็มาปี 2409 แบบบางเนี่ยแบบเนี้ยอย่าทิ้งนะฮะ หากว่าสภาพคมชัดใหม่สวยจริงๆแบบหนาเนี่ยปารับซื้อเป็นพันเลยนะฮะถ้าแบบบางนี่อย่างน้อยๆก็ได้และ FC ฮะเหรียญละ500 บาทกันเลยทีเดียว อย่าลืมนะใครมีเหรียญแบบนี้เก็บให้ดีนะฮะเก็บให้ดีนะฮะ FC ถ้าสวยกว่านี้คมชัดกว่านี้ส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาเดี๋ยวปาทำคลิปวิดีโอต่อจากEP ต่อๆไปด้วยก็คอยติดตามอย่างน้อยๆฮะแบบหนาเนี่ยถ้าสภาพคมชัดผ่านใช้นั่นแหละ FC นะแบบหนาเนี่ยปารับซื้อเป็นพันเลยถ้าแบบบางก็ได้แน่นอนเหรียญละ500 บาทขอสภาพผ่านการใช้งานและสมบูรณ์โอเคเนาะ สวัสดีเจ้าของกล่องฮะจังหวัดสกลนครนะเจ้าของกล่องท่านนี้จังหวัดสกลนคร รู้สึกว่าจะเป็นอำเภอแล้วอำเภอวานรนิวาสใช่ไหมอำเภอวานรนิวาสปะปาสวัสดีฮะก่อนหน้าโน้นปะปาเคยไปอยู่หลายปีปะปาไปอยู่ที่อากาศอำนวยสงสัยจะอยู่โซนเดียวกันใช่ไหมอากาศอำนวยตลาดอากาศอำนวยแล้วก็น่าจะต่อไปเป็นของวานรนิวาสเนาะปะปาสวัสดีฮะสวัสดีเจ้าของกล่องแล้วก็สวัสดี FC ที่ กำลังติดตามช่องของปะปาขนาดนี้เนาะปะปาสวัสดีฮะใครที่เข้ามาใหม่ใครที่เข้ามาใหม่ฮะนิดนึงฮะปะปาฝาก ก่อนเข้ารายการนะกดติดตามช่องของปะปาไว้เลยใคร สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของปะปาเนาะโดยเฉพาะนักสะสมที่เพิ่งจะเข้ามาติดตามช่องของปะปาใหม่ๆกดติดตามเลย FC ฮะจะได้รู้ข่าวสารเกี่ยวกับราคาซื้อขายเหรียญในช่องของปะปานะ ราคาซื้อขายเหรียญเท่าไหร่แล้วอะไรประมาณนี้แล้วก็จำนวนการผลิตเหรียญเท่าไหร่เหรียญนี้มีราคาระดับโน้นระดับนี้สูงแพงมากมายก่ายกองจริงไหมอะไรไหมไปจะได้รู้ความจริง FC ฮะโอเคเนาะกดติดตามช่องของปะปาไว้เลย กล่องนี้ส่งมาจากจังหวัดสกลนครอำเภออะไรนะวานรนิวาสประมาณนั้นแหละ FC ฮะโอเคนะฮะเอากล่องวางไว้แล้วเรามาดูตรงนี้กันมาดูตรงนี้กันว่าเป็นเหรียญอะไรเหรียญวานรมีเหรียญเด็ดไหมตรงนี้ก็น่าจะเป็นใบรายการแล้วก็ อย่าลืมนะ FC ฮะส่งเหรียญมาแล้วอย่าลืมแนบนะฮะสมุดบัญชีธนาคารเวลาแอดมินเขาเช็คงานเสร็จต่อจากปปาเขาจะได้ติดต่อและโอนเงินให้ท่านได้นะโอเคนะส่งเหรียญช่องของปปาฮะไม่ต้องทำใบประกันไม่ต้องจ่ายเงินค่าคิวไม่ต้องจ่ายอะไรทั้งนั้นนะไม่ต้องบอกคุณจะส่งเหรียญมาใช่ไหมคุณต้องส่งเงินมาก่อนประกันกันไว้4 ซา 500 4 ซา 5,000ไม่ต้องฮะ FC นะ ส่งรูปส่งเหรียญมาคุยกับแอดมินเสร็จแล้วเนี่ยแอดมินที่อยู่ท่านมีหน้าที่ส่งเอาเหรียญของท่านเนี่ยบรรจุกล่องนะบรรจุกล่องปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมฮะแอดมินเขาคุยกับท่านเรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านพร้อมจะส่งเนี่ยแอดมินเขา คุยกับท่านรอบแรกเสร็จเขาก็จะให้ที่อยู่ท่านไปท่านก็ ตกแต่งรูปเหรียญที่อยู่ใส่ให้ BDFC ใส่มาปุ๊บนะ หลังจากนั้นก็รัดให้แน่นเลยใช้ปะเทปสีเหลืองสีขาวเลยตัดรัดให้แน่นนะฮะรัดให้แน่นเลยรัดให้ติดก้นกล่องอย่างนี้เลยก็จะได้ไม่ดิ้นใช่ไหมฮะ ส่งเสร็จแล้ว รอฟังข่าวเหรียญถึงช่องประปาหรือยังถึงคิวเปิดแล้วหรือยัง เปิดแล้วแอดมินตรวจสอบอีกแป๊บหนึ่งแน่นอนว่าไม่ค่อยจะนักจะเกิน24ชั่วโมงภายใน24ชั่วโมงฮะนั่งรอรับเงินจากช่องของประปาเลยนะจะส่งเหรียญขายช่องของประปาทั้งทีไม่จำเป็นต้องโอนเงินมาก่อน500 5,000 50,000ไม่ต้องโอน FC ฮะนะผู้เฒ่าผู้แก่นั่งฟังอยู่เนี่ยบอกลูกบอกหลานเลยถ้าใครยังเข้าไลน์ไม่เป็นเล่นไลน์ไม่เก่งนะ บอกลูกบอกหลานบอก ไปเลยบอกโอ้ยช่องประปาเขาไม่ได้โอนเงินก่อนเราส่งเหรียญให้เขานั่งรอรับเงินได้เลยประมาณนั้นฮะเพราะช่องของปอปาไม่หลอกมีโปรไฟล์มีไลน์ติดต่อนะไลน์มาพูดคุยถามที่ว่าคุณใช่แอดมินช่องของปอปาไหมเป็นฝ่ายขายฝ่ายซื้อช่องของปอปาไหมอ่ะหลังจากนั้นฮะการคุยกันก็จะบันทึกลงในคุยผ่านทางไลน์ใช่ไหมทุกอย่างก็จะอยู่ในไลน์นั่นแหละหลักฐานยืนยันนะฮะนะรูปโปรไฟล์หล่อๆชัดเจนไม่ต้องห่วงฮะนั่นแหละปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณอ้าวจะเก็บเหรียญเฉยเลย <laughs> โอเค FC ฮะที่จริงเขาเป็นคนหน้าตาขี้เหร่ขี้เรฮะหน้าตาขี้เรตัวเล็กๆอ่ะหน้าตาขี้เหร่ขี้เหร่นั่นแหละเจอที่ไหนก็บอกว่าปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเลยโอเคเนาะก็เป็นห่วงนักสะสมหลายคนหลายท่านถามมาว่า ช่องปอปาต้องส่งเงินก่อนไหมซื้อเหรียญจริงไหมต้องทำใบประกันไหมไม่ต้องทำหรอก FC เอ้ยนะท่านมีหน้าที่มาเอาเงินในช่องของปอปานะฮะไม่ต้องทำใบประกันในทั้งนั้นแหละคิวช่องของปอปาไม่ได้มากมากเป็นร้อยเป็นพันคิวสมัยหน้าต่อไปปอปาก็ไม่ต้องมาทำใบรายการเลยหรอก FC นะ ใครส่งเหรียญประจำได้เป็นแฟนตัวยงอนาคต FC ฮะ จะได้รับเงินโบนัสด้วย จะได้รับเงินโบนัสด้วยจะเดือนละกี่สิบกี่บาทกี่ร้อยก็เท่านั้นเองจะได้รับเงินฟรีๆเป็นโบนัสด้วย FC ไม่ต้องกลัวนะให้ช่องกอปายืนแม่นๆนะท่านมีหน้าที่ส่งเหรียญคุยกับแอดมินฮะนะเป็นผลงานดีๆต่อกันสักระยะหนึ่งเดี๋ยวปอปาจะมีแผนนะ ให้แอดมินก็จัดการให้เดี๋ยวรอสักแป๊บ FC ฮะตอนนี้ใกล้ละใกล้ละสำหรับแฟนตัวยงแฟนที่ส่งเหรียญขายช่องของปะปาสม่ำเสมอต่อเนื่องนะรับรองเดี๋ยวฮะปะปากำลังมีไอเดียมีหัวคิดอยู่จะคืนกำไรคืนน้ำใจให้กับ FC แฟนตัวยงที่ส่งเหรียญขายให้ช่องของปะปานะเดี๋ยวเจอกัน FC เดี๋ยวเจอกันโอเคเนาะเอาละเดี๋ยวเรื่องแฟนตัวยงได้รับ เงินโบนัสอะไรเนี่ยเก็บไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวมาดูเหรียญจากวานอนกันก่อนเหรียญวานอน FC ฮะก็ภาวนาให้เป็นเหรียญที่ช่องของปารับซื้อนะท่านจะได้ขายได้เงินท่านจะได้นำเงินนี้ไปใช้จ่ายแล้วแต่ท่านจะไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของท่านก็ขอให้เป็นเหรียญที่ช่องของปาปารับซื้อไปแล้วกันท่านจะได้เงินเนาะอ่ะ ปาปาเปิดเหรียญไหนก่อนเอาตรงนี้ก่อนเลยเนาะมันเข้าคือเหรียญอะไรอ๋อ <laughs> นี่ก็เป็นเหรียญที่ปาปารับซื้อนั่นแหละนะอ่ะ FC ฮะนี่คือเหรียญ1บาทคุดปี17เคยเห็นเคยรู้จักเคยสัมผัสกันอยู่แล้วยอดจำนวนการผลิตนี่248ล้านกว่าเหรียญแต่เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะไปกันเร็วๆเลยเนาะอย่างหลายเหรียญใช่ไหมเนี่ยใครที่มีฮะผ่านการใช้งานไม่มีข่าวแว่นเลยได้เหรียญละ20บาทหากผ่านการใช้งานแว่นคมชัดขึ้นมาเห็นแว่นคมชัดด้านหน้านะฮะ FC ก็เหรียญละ25บาทหลังจากนั้นก็เป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานอะไรก็ว่าไปเลยเหรียญละ100นึกออกไหมฮะ60ด้วย100ด้วยไม่ผ่านการใช้งานดู2สภาพ ได้ขายรู้ใช่ไหมได้ขายถึง3สภาพ4สภาพกันเลยนะโอเคไหมวางไว้รับซื้อฮะ ฟังปาปาพูดไปด้วยนะ จะได้เงินหลายสภาพ FC ฮะนี่ปีอะไรเนี่ยปี3 34ใช่ไหม ปาปาก็มองไม่เคยจะเห็นนะไฟไม่เคยสว่าง <laughs> FC ฮะนี่คือเดี๋ยวปาปาดูให้เลยดีกว่าเนาะบางทีนักสะสมทางบ้านเป็นตัวหนังสือเล็กเขาอาจจะหลงเหมือนกันเขาคงจะเป็นปี34แล้วเพื่อความมั่นใจแน่นอนกว่า อันนี้ปี34ครับผ่านการใช้งานเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากลำดับที่2รองจากปี30หลายคนบอกคุณปาปาไม่เห็นประกาศรับซื้อปี30เลย <laughs> FC เอ้ยงานปาปาเยอะจะไปประกาศรับซื้อปี30มาใหม่ฮะเดี๋ยวเราใจเย็นๆใจเย็นๆเนาะผมต้องตรวจสอบกันนานคุยกันยากคุยกันนาน FC เอาแค่ปี34เนี่ยนะใครที่มีฮะก็อยากส่งขายก็ได้แต่ราคาเขาไม่แพงนะราคาซื้อกันแบบว่าผ่านไปผ่านมากันก่อนนะเป็นราคาที่ไม่แรงเนาะ เพราะว่าเงียบไปละจนกว่าปาปาจะฉุดดึงขึ้นมาใหม่ค่อยมาว่ากัน FC ฮะซื้อขายกันหลัก 10-20 บาทเท่านั้นเองนะปี34ใครที่มีจะส่งมาเหรียญพร้อมเหรียญอื่นนี้ก็ได้นะฮะนะ ก็ส่งมาเพราะเป็นเหรียญที่รับความนิยมบางๆอยู่แต่เขาก็หายากอันดับ2อยู่นะติดอันดับเนาะอันนี้เป็นปีอะไรเอ่ย นี่คือเหรียญ5บาทหัวเรือหงส์ FC 5เป็นปี31ใช่ไหม เป็นปีพศ2531 RFC 5ผ่านการใช้งานขอบสวยก็ได้กันละเหรียญละ4 50 บาทไม่ผ่านการใช้งานป้าทำไปหรือยังนะน่าจะได้ถึงแบบไม่ผ่านการใช้งานผิวเดิมน่าจะถึง100ถึง150เลยเนี่ยเหรียญเนี่ยป้าน่าจะทำออกไปรู้สึกว่าจะเมื่อไม่นานที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะถึง150เลยเนี่ยไม่ผ่านการใช้งานจริงๆเนี่ยเรือหงปี31เนี่ย5บาทเนี่ยนะเนี่ยเอาผ่านการใช้งานไม่ผ่านการใช้งานใครมีส่งมานะก็ยังยืนยันว่า2สภาพนั่นแหละเพราะเหรียญก็ผ่านการใช้งานแล้วก็ไม่ผ่านการใช้งานก็มีอยู่ไงป้าก็ซื้อให้2สภาพนะปี31หัวเรือหง5บาทเนี่ยผ่านการใช้งานก็4 50 บาทนะ ไม่เกี่ยวกับขอบแย่นะเอาขอบธรรมดานี่แหละนะหลังจากนั้นก็ไปถึง150กันเลยนะถ้ารุ่นน้ำทองจับเลยจับโอเคไหมเนี่ยอ่ะถ้าน้ำเงินจับปาก็ให้เหรียญละ100อะไรประมาณเนี้ย อ่ะหลังจากนั้นเรามาดูเหรียญสมัยรัชกาลที่8 FC ฮะโอ้โหเหรียญวานอนนี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ อ่ะ นี่คือเหรียญ50 สตางค์ปี 2489 สมัยรัชกาลที่8 FC ฮะก็เหรียญรุ่นนี้จะมีทั้งรูปแบบพระเศียรเล็กแบบนี้แล้วก็รูปแบบพระเศียรใหญ่นะ เหรียญชุดนี้ก็จะมี4ชนิดราคาอะไรนะมี5สตางค์10สตางค์25สตางค์แล้วก็50สตางค์แบบนี้แหละผลิตออกมาจากเนื้อดีบุก FC ฮะสมัยรัชกาลที่9ตอนต้นๆเนี่ยนะตอนต้นๆแล้วก็ตอนจะจบสมัยรัชกาลที่8เนี่ยเงินกระสาบชุดเนี่ยเหรียญกระสาบชุดนี้เป็นรุ่นสุดท้ายของรัชกาลที่8นะแล้วก็ยังมาใช้ต่อเนื่องรัชกาลที่9ด้วยนะก่อนที่จะผลิตเหรียญ5สตางค์แล้วก็10สตางค์ปี2493เนื้อดีบุกอ่ะ FC ฮะนี่เนี่ยรัชกาลที่9ยังคงใช้รุ่นนี้อยู่นะฮะปลายรัชกาลที่8นะต้นรัชกาลที่9นึกออกไหมฮะโอ้ยประวัติมีมากมาย FC นะ เนี่ยเหรียญรัชกาลที่8นะจับไปคู่เนื้อดีบุกเนี่ยไปจับไปเก็บรวบรวมสะสมกับรัชกาลที่9เดี๋ยวปาว่า work ที่สุดเลยเป็นอะไรครั้งหนึ่งในชีวิตเลยปาบอกว่ามีได้เก็บแบบเหรียญชนิดใกล้เคียงกันแล้วก็เนื้อเหมือนกันด้วยใช่ไหมเอาไม่เชื่อลองดูดินะอ่ะหลังจากนั้นมาดู อ๋อนี่เป็นเหรียญ1บาทที่ระลึก FT5 เสด็จในพระนครเนี่ยนะ การตลาดก็ ยังไงเราเล่นหากันผ่านการใช้งานเนี่ยหรือไม่ผ่านการใช้งานเขาขายออกกันเท่าไหร่นะปาจำราคาไม่ได้ละเนี่ยแต่ปัจจุบันวันนี้ปาก็ยังซื้อข้าวอยู่นะก็ถือว่าผลิตออกมาแล้วความนิยมตั้งแต่ต้นกำเนิดเขามีประวัติของเขาอยู่แล้ว FC ฮะนะเขามีประวัติอยู่แล้วฉะนั้นปาก็ยังรับซื้อช่วยอยู่ส่งมาเลย FC ฮะใครที่มีนะตกลงราคากับแอดมินเอาและแอดมินก็จะแจ้งราคาการตลาดให้ด้วยวันต่อวันนึกออกไหมฮะนะวันต่อวันเขาจะบอกว่าราคาขึ้นราคาลงตอนนี้คุณเก็บไว้ก่อนไหมปากำลังจะเรียกแอดมินมาคุยรายละเอียดเพราะว่าการตลาดเหรียญมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ FC นะโอเคเนาะตรงนี้รับซื้อทั้งหมดเลยให้ช่วยรับซื้อทั้งหมดนั่นแหละใครมีส่งมาเลยหลังจากนั้น แอน ไม่ดูเหรียญนี้ถือว่าท่านไม่ได้ดูคลิปช่องของปา <laughs> ดูสิพูดสุ่มๆไม่รู้ว่าเหรียญอะไรโอเค FC ฮะ อ่ะ นี่คือเหรียญสมัยรัชกาลที่5นี่เนื้อเงินของแท้เลยแหละ FC เนี่ยบางครั้งความว่าปาก็อยู่กับเหรียญมาบ้างนะเนาะเวลาเขาเป็นเหรียญของแท้จริงๆอ่ะดูจากเนื้อนึกออกไหมฮะนะดูจากเนื้อเราจะรู้เลยว่าเป็นเหรียญร5ตราแผ่นดินนึกออกไหมฮะเนี่ยอ่ะเนี่ยเนื้อเขาเหรียญเนื้อเงินเนี่ยนะ เวลาเขามีคราบเขาเก่าแล้วอะไรประมาณนี้ละผ่านมาหลายปีแล้วผ่านการใช้งานเขามีคราบก็จะเป็นคราบแบบนี้นึกออกไหมฮะเนี่ยเนื้อเงินเขาจะแฝงไปด้วยคราบสีดำ นะแต่ปาเคยเจอฮะ มีนักสะสมปาตอนนั้นปารับซื้อเหรียญมีคราบดำคราบเดิมติดโอ้มีนักสะสมท่านหนึ่งฮะโอ้ไปจุ่มสีดำมาละมั้ง FC โอ้โหดำแบบไม่ได้เรื่องเลยนะ FC ปอปาจะบอกให้นะไม่ต้องไปจุ่มไปอะไรมาเลยนะขอเดิมๆมาเลยแบบเนี้ยนะโอเคไหมอ่ะใครที่มีฮะปอปารับซื้อเริ่มต้นก็อันนี้ไม่มีรสเนาะไม่มีรสก็เหรียญละ400นะก็ถ้าสภาพสวยมาเลยเดี๋ยวปอปาจะคุยกับแอดมินไว้ให้หรอกนะว่าก็ไป450เป็น500เป็น600 700 800อะไรก็ว่ากันไปฮะผิวเดิมโอ้โหเงาวุบน้ำมรกตจับผิวแดงขึ้นกำร่วมมากับน้ำมรกตเลยเนี่ยอย่างนั้นก็ได้ราคาเป็นพันเหมือนกัน FC มีไหมนะแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าต้องมีขอบสวยมีทุกอย่างคมชัดนั่นแหละแล้วก็ไม่มีแผลเป็นมากๆอย่างนั้นนะถ้าสภาพระดับนั้นเลยใน FC ยังไงก็ได้นึกออกไหมฮะ ปอปาก็รับซื้อเป็นพันเหมือนกันนั่นแหละนะถ้าผิวเดิมก็จับอยู่นะโอเคมีอยู่เหรียญหนึ่งปอปาตกลงกับเจ้าของเหรียญเขาไม่ได้นะ รู้สึกจะเป็นเหรียญ2สลึงสมัยรัชกาลที่6อ่ะอันนี้ก็ไม่มีแล้ว FC ฮะ นี่ก็เป็นเหรียญหาง่ายนะดูเอาไว้นะพระพันปีหลวงเนี่ย5เหรียญ5บาทที่ลึกเนี่ย FC ฮะไม่มีราคาแพงนะเนี่ยเขาผลิตออกมา9ล้านเหรียญถ้าปอปาจำไม่ผิดนะปัจจุบันนี้ยิ่งผ่านการใช้งานนะเนี่ยก็ราคานี้แทบจะไม่เกินหน้าเหรียญเลยงั้นฟังปอปาพูดวันนี้ปั๊บจับจุดเลยฮะไม่ผ่านการใช้งานจริงๆเนี่ยซื้อกันไม่เกิน7บาท8บาท9บาทถ้าใครคิดว่าราคาเนี้ยรู้แล้วใช่ไหมว่าปอปาบอกมาอย่างนี้แล้วก็ลองวิ่งเต้นไปดูราคาที่อื่นก่อนนะไม่ผ่านการใช้งานปอปารับซื้อน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ7 8 9อะไรประมาณนี้ถึง10บาทไหมปอปาไม่มั่นใจต้องใหม่จริงๆนะฮะนะรู้ราคาช่องของปอปาบอกไปแล้วใช่ไหมพระราชินีพันปีหลวงที่ราคา5บาทที่ลึกเนี่ยลองวิ่งเต้นไปถามที่อื่นดูก่อนนะก็ไม่แน่ นะถ้าเขาอาจจะซื้อแพงกว่านี้เราก็ถ้าหากว่าเขาซื้อเท่าช่องของปอปาเรายังไม่อยากขายว่าถูกเกินไปเราเก็บไว้ก่อน FC ฮะแต่ปอปาไม่การันตีว่าต้องเก็บไว้กี่วันกี่เดือนกี่ปีนะถึงจะมีราคาสูงระดับร้อยระดับพันปอปาไม่มั่นใจฮะนะเหรียญที่ผลิตออกมาเยอะเนี่ย ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะจะให้ราคาขึ้นโอเคเนาะอย่างของปอปานี่รับมาปอปาก็อาศัยนำเสนอนึกออกไหมฮะโอเคนะฮะบางเหรียญก็นี่แหละที่ปอปาบอกไปเนาะซื้อจริง FC ฮะแล้วก็ราคาตามความเป็นจริงเหรียญตรงนี้ขายได้หมดทุกเหรียญฮะเพียงแต่ว่าราคาจะไม่เท่ากันที่แพงที่สุดใน EP นี้ก็น่าจะเป็นเหรียญนะดูนะฮะแพงที่สุดใน EP นี้คลิปเนี้ยก็น่าจะเป็นเหรียญร.5ตราแผ่นดิน นะก็ยังไงต้องโดนระดับ400และ FC มีแต่จะขึ้นไปกว่านั้นไหมเดี๋ยวว่าปาตรวจสอบก่อนก็อยู่ที่400เริ่มต้นนะฮะหลังจากนั้นก็จะเป็นเนี่ยเห็นเก่าเก่าแต่ว่ายังไม่ถึงกับดำ FC 50 สตางค์รัชกาลที่8เนี่ยอย่างเงี้ยยังไงก็นะหลายสิบถึงเป็นร้อยเลยประมาณนั่นแหละถ้าไม่ผ่านการใช้งานขอบสวยจริงๆเลยเนี่ยนะ โอ้โหปารับซื้อเลยไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยละตกประมาณ200 บาทเนี่ยดูไว้นะฮะเหรียญรัชกาลที่8เนี่ยเนื้อดีบุกอันนี้ไม่ใช่เนื้อเงินนะบางคนคิดว่าเป็นเนื้อเงินเนี่ยปาเข้าใจฮะท่านไม่ได้สัมผัสเนาะไม่ได้สัมผัสข้อมูลสัมผัสเหรียญที่แท้จริง สัมผัสเหรียญเพราะว่านะต้องสัมผัสข้อมูลก่อนนะอันนี้หลายคนเข้าใจเป็นเนื้อเงินไม่ใช่นะฮะอันนี้เป็นเนื้อดีบุกนะโอเคเนาะดูรูปลักษณ์แล้วก็จำเนื้อไว้นี่คือเนื้อดีบุกฮะความนิยมจะน้อยกว่าเนื้อเงินโอเคนะฮะวางไว้ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญจังหวัดสกลนครที่ส่งเหรียญมาขายช่องของปาปานะปาปาย้ำว่าหากได้รับเงินคุยกับแอดมินรู้เรื่องแล้วคุยกันตกลงเรียบร้อยเดี๋ยวแอดมินก็โอนเงินให้แล้วเนี่ย คิดว่าช่องของปาปารับซื้อเหรียญจริงๆจากท่านท่านได้เงินจากช่องของปาปาจริงๆก็ฝากโฆษณานะให้กับพี่น้องป้องไปและท่านทางบ้านด้วยขายซื้อจริงปาปาก็จ่ายเงินจริงคนไปว่าเขาเฉยๆอย่างนั้นอย่างนี้นะ หวานใบหวานให้ท่านโฆษณาให้ปาปาด้วยเนาะโอเคนะฮะเหรียญซื้อกันตามสภาพเลยซื้อขายตามสภาพจริงๆบางทีเหรียญของท่านเก่ามา ปาปาอาจจะทำราคาไว้ถึง200ยกตัวอย่างนะฮะแต่เหรียญของท่านเก่ามาราคาก็อาจจะอยู่แค่20 บาทก็มีโอเคนะฮะทำใจศึกษาให้แม่นยำ FC ฮะนะจะได้ไม่เสียเวลา คลิปหน้าพบเจอกันใหม่ฮะคลิปนี้ขอบคุณครับ